มือนกันนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ พี่เอ็มก็จะลงตัว ตัวนี้เป็น product ตัวล่าสุดอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่พี่เอ็มกำลังลองอยู่แล้วก็รู้สึกว่าคุณเขามีดีมากๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูผิว ตัวนี้เขามีชื่อว่า SkinMTX นะครับ TeloZyme เขาเป็นสารตัวหนึ่งนะครับ ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากรางวัลโนเบล เป็นแบรนด์จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ซึ่งเขาจะไปช่วยในเรื่องของการยืดอายุให้กับเซลล์ที่เรียกว่าเทโลเมียร์ ซึ่งเซลล์ตัวนี้เนี่ยเมื่อมันเราเข้าไปช่วยเขาแล้วเนี่ย มันจะทำให้ผิวเราเนี่ยอ่อนเยาว์ขึ้นนะครับ ตัวนี้มีสารที่เรียกว่า TeloZyme Complex นะครับ แล้วก็ราคาแพงนิดนึงนะของสวิตเซอร์แลนด์แต่ดี ไม่มีสีไม่มีน้ำหอมไม่มีกลิ่นนะครับ นี่ให้ดู texture เขาจะใสๆอย่างนี้